สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร กรมส่งเสริมสหกรณ์ 1 วันกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร วันที่ 19 มีนาคม 2567 นายปรีชา ลาภารัตน์ สหกรณ์จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายประภาส สังขาว ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกสหกรณ์ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเลิงนกทา จำกัด จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้คือแปลงน้ำเต้าตัวผู้ ปลูกเพื่อจะเอาเกสรไปผสมกับตัวเมียซึ่งอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งตัวเมียก็จะจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป 4 ไร่
ครับ 4 ไร่ประมาณ
500 กิโลนี่คือเมล็ดมัน
ครับ เมล็ดมันที่ตากแห้งเรียบร้อย พร้อมที่จะส่งออกนะ
กิโลละเท่าไหร่
ทีนี้มันก็ 400 440
440 ต่อ 1 กิโลเมล็ด
ครับ
คือมันก็จะมีเกสรข้างในใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มาจิ้มแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นานไหม หรือว่าหมุน
ไม่ เราก็
อ๋อ แกะ
แกะหมดเลย
ตัวเมียก็แกะ
ตัวเมียก็แกะ
เอาทำไงทีนี้
ทีนี้เราก็มาเคาะ
เคาะ อ๋อ อันนี้แค่เนี้ยจบแล้ว
เออ
อ๋อ เหมือนเมลอนเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็